ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยมองไปยังดอกบัวสีม่วงขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมฐานท่ายหยวนเอาไว้นี่คือเกราะอสูรสำแดงต่อมาเขาก็เริ่มคิดเรื่องดอกบัวอสูร10,000 ปีเขารู้ว่าดอกบัวชำระโลกานี้ย่อมมีผลขอนางมากยิ่งนัก ดูเหมือนว่าเกราะอสูรสำแดงดอกบัวสีม่วงของนางนี้ช่างทรงพลังยิ่งนักด้วยกลิ่นไอของมันชิงสุยสามารถรับรู้ได้ว่ามันไม่ได้ด้อยไปกว่าหมีทลายโลกาของเขาเลยดูเหมือนว่าเขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่มากมายในวันนี้ โดยเฉพาะเรื่องเกราะอสูรสำแดงไม่จำเป็นต้องเป็นสัตว์อสูรเสมอไปเมื่อมองไปยังราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุที่เข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆชิงสุยเห็นว่าการโจมตีก่อนหน้านี้ของเขาถูกสัตว์อสูรตัวนี้ตอบโต้กลับมาอย่างง่ายดายนั่นเป็นเพราะเคล็ดวิชาทางด้านจิตวิญญาณบางอย่างในตอนนี้เขากวัดแกว่งกระบี่ในมือและทะยานออกไป ภายในซากโบราณสถานแห่งนี้เขาถือว่าทรงพลังอย่างยิ่งทักษะย่างก้าวก้าวเทวา ทักษะย่างก้าวก้าวเทวาซึ่งชิงสุยได้ฝึกฝนภายในวัดแห่งนั้นได้ทรงพลังอย่างเห็นได้ชัดมันอาจจะยกระดับได้อีกไม่นานในตอนนี้มันดูซับซ้อนอย่างยิ่งเมื่อใช้ออกมา ดูเหมือนชิงสุยปล่อยกลิ่นไอที่ทรงพลังอย่างยิ่งออกมากระบี่คลื่นหกสถาน พลังของชิงสุยนั้นใกล้900,000ดาราแล้วในตอนนี้ซึ่งมากพอที่จะจัดการราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุได้หากผลของทักษะปราการจู่โจมหรือโอกาส 20% ที่พลังโจมตีของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเกิดขึ้นสำเร็จ เขายิ่งสามารถจัดการสัตว์อสูรที่ทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นอาการบาดเจ็บของมันย่อมเลวร้ายอย่างยิ่งหากมันไม่ตายไปทันทีเสียงที่ดังขึ้นนี้ทำให้ผืนน้ำทั่วทะเลสาบแห่งนี้กระเพื่อมอย่างบ้าคลั่ง มวลน้ำทะยานขึ้นไปกว่า10 เมตรและทั่วผืนน้ำบ้าคลั่งยิ่งนักบางครั้งเสียงร้องก็ดังออกมาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่มีผลของทักษะปราการจู่โจมหรือโอกาสที่พลังโจมตีของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า สัตว์อสูรก็ยังกระเด็นไปด้วยกระบี่คลื่นหกสถานของชิงสุยเพราะชิงสุยนั้นทรงพลังยิ่งกว่าราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุอย่างเห็นได้ชัดต่อจากนั้นชิงสุยก็หลบการโจมตีของมันด้วยทักษะย่างก้าว ก้าวเทวาก่อนที่จะพุ่งไปหาสัตว์อสูรนี้อีกครั้งพร้อมกันนั้นเขาก็กล่าวกับฐานท่ายหยวนว่าไปเก็บดอกบัวอสูร10,000 ปีนั่นซะก่อนหน้านี้เมื่อฐานท่ายหยวนเห็นราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุพุ่งเข้าไปหาชิงสุย นางรีบเรียกเกราะอสูรสำแดงของนางออกมาเพื่อเตรียมต่อสู้ทันที นางเห็นว่าชิงสุยสนใจดอกบัวสีม่วงของนางอย่างยิ่งก่อนที่พลังของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่เขากำลังทดสอบพลังของตนเองงั้นหรือฐานท่าย หยุนเริ่มคาดเดาความตั้งใจของชิงสุย นางยังคงยืนนิ่งและรู้สึกทึ่งเมื่อนางเห็นว่าชิงสุยไม่เพียงแค่โจมตีราชันมังกรอสูรวารี เขายังทำให้มันกระเด็นไปไกล แต่ในที่สุดนางก็รีบพุ่งไปยังดอกบัวอสูร10,000 ปีราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุเริ่มตระหนักได้ว่ามีคนเข้าไปใกล้ดอกบัวอสูร10,000 ปีของมันและมันเริ่มกู่ร้องออกมาดังขึ้นเรื่อยๆมันเลือกสนใจชิงสุยและพุ่งไปหาฐานท่ายหยวนผลของทักษะปราการจู่โจมปรากฏขึ้นเมื่อชิงสุยใช้กระบี่คลื่น6สถานก่อนหน้านี้ทำให้ราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุกระเด็นออกไป แต่สิ่งที่ตามมานั้นทำให้ชิงสุยต้องตกใจ ราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุดำลงไปในทะเลสาบแห่งนี้ทันทีและหายตัวไป แต่ชิงสุยรู้ดีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพียงพริบตาเขาก็รีบพุ่งหาฐานท่าย หยวนที่ยืนอยู่ตรงหน้าดอกบัวอสูร10,000 ปีไม่นะ เคลื่อนย้ายตามต้องการชิงสุยหายตัวไปทันทีความสามารถของแหวนศิลาหยกสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ถูกเปิดใช้งานและทำให้เขาสามารถเคลื่อนย้ายไปที่ใดก็ได้ในระยะ200 ลี้แต่ราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุก็ปรากฏขึ้นมาในเวลาเดียวกัน มันอ้าปากขึ้นและยิงแก่นแท้ธาตุวารีออกมานี่คือท่าไม้ตายของราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุแก่นแท้ธาตุวารีนั้นยังรู้จักกันในนามลมหายใจแห่งผืนน้ำ ตราบเท่าที่มีผู้ใดเข้ามาสัมผัสกับลมหายใจแห่งผืนน้ำมันจะโจมตีไปยังจุดที่อ่อนแอที่สุดของคนผู้นั้นโดยอัตโนมัติไม่ว่าส่วนใดที่สัมผัสมันก็จะโจมตีไปยังจุดที่อ่อนแอที่สุด ชิงสุยรู้สึกได้ถึงพลังที่อันตรายนี้ เขารีบโอบกอดฐานท่าหยวนและกอดกุมนางเอาไว้เขาใช้เคล็ดคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์และใช้ความสามารถของแหวนศิลาหยกสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งทันที เพียงแต่ว่าในขณะที่ทุกอย่างอยู่ในการเคลื่อนไหว ชิงสุยก็รู้สึกได้ถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นมาเป็นเกราะป้องกันรอบๆตัวเขาและหญิงสาวในอ้อมแขนของเขา สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในทันที สิ่งที่ชิงสุยรู้สึกได้ในตอนนี้มีเพียงความอ่อนนุ่มและกลิ่นอันหอมหวนของหญิงสาวในอ้อมแขนของเขา เขาไม่ได้ต้องการที่จะฉวยโอกาสจากนาง ก่อนหน้านี้เขาได้บอกให้นางไปยังดอกบัวอสูร10,000 ปี เขาจะไม่เคยคิดว่าเรื่องต่างๆจะเกิดขึ้นเช่นนี้ เขารีบไปที่นางตามสัญชาตญาณของตนเอง นี่เป็นความรับผิดชอบของเขาเมื่อเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะปกป้องนางเอาไว้ได้ แม้ว่าเธอจะเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าเธอไม่มีปัญหาใดๆในการปกป้องตัวเอง ในเวลานั้นเขาไม่มีเวลาพอที่จะพิจารณาว่าควรเข้าไปช่วยเธอหรือไม่ ชิงสุยรีบปล่อยนาง ข้าขอโทษ ฐานท่าย หยวนตกตะลึงไปเล็กน้อยและไม่ได้กล่าวอะไรออกมา กลับกันดวงตาอันงดงามของนางยังคงมองไปยังชิงสุยโดยไม่กระพริบตาราวกับนางต้องการอ่านความคิดของเขา นางได้เห็นดวงตาของเขาอย่างชัดเจน เขาดูมีความรู้สึกผิดแต่ไม่ได้มีเจตนาอื่นเลย ข้าเชื่อท่าน น้ำเสียงของนางช่างงดงามอย่างยิ่ง แต่ชิงสุยไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่นางต้องการจะสื่อ เขาลูบจมูกของเขาอย่างเขินอาย โปรดรอจนกว่าข้าจะการเจ้าตัวนี้ได้ก่อน ท่านค่อยไปเอาดอกบัวอสูร10,000 ปีหลังจากนั้น ชิงสุยทิ้งฐานท่าหยวนที่ยังคงงุนงงไปในตอนนี้อารมณ์ของนางนั้นยุ่งเหยิงอย่างยิ่ง เมื่อชิงสุยโอบกอดนางก็รู้สึกอยากจะสังหารเขา แต่เพราะเหตุใดก็ไม่ทราบนางก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น นางไม่เคยแม้แต่ใกล้ชิดชายใดในตอนนี้นางรู้สึกราวกับว่าจิตใจของนางนั้นว่างเปล่า นางเชื่อมาตลอดว่านางไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือใดๆของเขา ที่ผ่านมาพวกเขาไม่ได้พูดคุยกันมากนักเพียงแค่ทักทายกัน ในตอนนี้นางเริ่มเสียใจแล้วที่มายังซากโบราณสถานนี้ ในทางกลับกันชิงสุยก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อย หากเขารู้ว่านางสามารถป้องกันตัวเองได้เขาคงไม่ฉอบกอดนาง แต่ทำได้ทำไปแล้ว ไม่ว่ายังไงสถานการณ์นี้ก็พิเศษยิ่งนักและเขาเชื่อว่าโอกาสที่พวกเขาจะได้พบกันในอนาคตนั้นน้อยยิ่งนักและความรู้สึกอันซับซ้อนระหว่างพวกเขาก็ไม่ได้เกิดขึ้นแต่อย่างใด บางทีอาจเป็นเพราะแก่นแท้ธาตุวารีที่โจมตีมานี้ทรงพลังยิ่งนักราชันมังกรอสูรวารีไม่ได้หลบซ่อนตัวอีกต่อไปกลับกันมันมองมายังชิงสุยอย่างเกรี้ยวกราด เมื่อชิงสุยมองไปยังราชันมังกรอสูรวารีเขาก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของมัน มาดูกันว่าใครจะชั่วร้ายได้มากกว่ากัน ชิงสุยหยุดออมมือเขาใช้พุทธอรหันต์ผันแปรออกมาทันทีและกวัดแกว่งกระบี่ดารายุคคาดของเขา ฝ่ามือพุทธองค์ทองคำพันธนาการจิตตอนนี้ความแตกต่างระหว่างพลังของพวกเขานั้นกว้างใหญ่ยิ่งนักและราชันมังกรอสูรวารีก็ถูกจับเอาไว้โดยฝ่ามือพุทธองค์ทองคำของชิงสุยทันทีต่อหน้าความแข็งแกร่งเคล็ดวิชาต่างๆล้วนไร้ความหมาย ในตอนนี้ชิงสุยยังไม่ได้ลงมือแต่อย่างใดอสูรอัศนีคลั่ง อัศนีกัมปนาททันที่ชิงสุยกวัดแกว่งกระบี่ของเขาในมือซ้ายลูกไฟเพลิงขั้นแรกเริ่มก็พุ่งเข้าไปหาราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุหลังจากปะทะกันหลายครั้งราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุก็เริ่มหายใจรวยริน แต่หากเขาหยุดมือราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุย่อมสามารถฟื้นฟูและรักษาตัวเองได้อย่างรวดเร็วมันมีธาตุวารีในธาตุทั้งห้าและเป็นราชันเมื่ออยู่ในสายน้ำแม้ว่ามันจะไม่ใช่ราชันมังกรอสูรวารีในตำนาน แต่สายเลือดแห่งราชันมังกรอสูรวารีก็ยังคงไหลเวียนอยู่ในร่างกายของมัน มันน่ากลัวยิ่งนักเมื่อได้อยู่ในน้ำ น่าเสียดายที่มันได้มาพบเจอชิงสุย ในตอนนี้ฐานท่าหยวนนั้นจัดการกับดอกบัวอสูร10,000 ปีเสร็จแล้วมันเป็นอย่างที่ชิงสุยคิดเอาไว้ฐานท่าหยวนได้ทิ้งข้อความเอาไว้ให้ชิงสุยนางบอกเขาไม่ให้สังหารราชันมังกรอสูรวารีปัญจธาตุตัวนี้เพราะว่านางไม่อาจซึมซับดอกบัวอสูร10,000 ปีทั้งหมดได้ เป็นเช่นไร หลังจากผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงทั้งคู่ก็ปรากฏตัวขึ้นบนยอดเขา ชิงสุยมองก้อนเมฆที่เคลื่อนตัวไปมาขณะที่เอ่ยถาม แม้ว่าก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าจะสิ่งที่ไม่อาจจับต้องได้ แต่มันก็ยังคงสร้างแรงกดดันออกมาได้ ร่องรอยที่เมฆเคลื่อนไปนั้นราวกับควันสีขาวที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า อาจทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวได้ นี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ข้าได้รับจากซากโบราณสถานนี้ น้ำเสียงของฐานท่าหยวนดูผ่อนคลายยิ่งขึ้นเมื่อนางกล่าวเช่นนี้ ท่านบอกเรื่องอีกสี่มหาทวีปที่เหลือกับข้าได้หรือไม่ ข้าบอกได้เพียงว่าที่แห่งนั้นไม่มีขอบเขตใดๆเลย พลังวิญญาณก็มีมากมายกว่าในห้ามหาทวีปนี้ยิ่งไปกว่านั้นไม่มีข้อจำกัดจากกฎแห่งสวรรค์และโลก มีตระกูลชั้นสูงและนิกายเก่าแก่อยู่นับไม่ถ้วน มีเหล่าตระกูลขุนนางและราชวงศ์แต่พวกเขายังคงถูกปกครองโดยนิกายใหญ่ แน่นอนว่ามีอีกหลายเรื่องที่ข้าก็ทราบได้ เจ้าต้องค้นหามันเองเมื่อเจ้าไปถึงที่นั่น ฐานไท่หยวนกล่าวช้าๆหลังจากนางคิดอยู่ครู่หนึ่ง ชิงสุยไม่ได้ถามอะไรนางอีกฐานไท่ หยวนได้ให้ข้อมูลก่อนหน้านี้แก่เขาเป็นจำนวนมากแล้ว เหล่าตระกูลขุนนางและราชวงศ์ตระกูลเหล่านี้ต่างเป็นระบบการปกครองที่มีเมื่อนานมาแล้ว มันเหมือนกับคฤหาสน์ปราบฟ้าในมหาทวีปเมคามรกตซึ่งเคยเป็นจักรวรรดิมาก่อน นี่หมายความว่ายังคงมีราชวงศ์ต่างๆในอีกสี่มหาทวีปที่เหลือ ชิงสุยข้าต้องไปแล้วข้าจะมาหาเมื่อเจ้าไปยังอีกสี่มหาทวีปที่เหลือ ฐานท่าหยวนหันกลับไปและเหลือบมองไปทางชิงสุยโปรดดูแลตัวเองด้วย ลาก่อน ชิงสุยยิ้มและพยักหน้าเมื่อฐานท่าหยวนจากไปความคิดของนางยุ่งเหยิงยิ่งนัก ไม่ใช่เพราะชิงสุยกอดนาง แต่เป็นเพราะพลังของเขา ในด้านเคล็ดวิชาการต่อสู้นางมั่นใจในเคล็ดวิชาของตนเองอยู่เสมอ ไม่มีผู้ใดที่อายุไล่เลี่ยกับนางแล้วทรงพลังยิ่งกว่านาง แม้แต่เวลา5 ปีที่นางอยู่ในอีกสี่มหาทวีปที่เหลือก็ยากยิ่งนักที่จะมีคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับนางแล้วทรงพลังยิ่งกว่านาง ชายผู้นี้เคยอ่อนแอและดูเปราะบางในสายตานางยิ่งนักแต่ตอนนี้กลับทรงพลัง ชิงสุยกลับคิดถึงติเฉินในตอนนี้ มันผ่านมานานมากแล้วตอนนี้นางจะเป็นเช่นไรกันนะ ทุกๆครั้งที่เขาคิดเช่นนี้เขาก็จะเริ่มกังวลอย่างยิ่ง อีกไม่นานอีกไม่นานเขาจะได้ไปหานางแล้วก่อนหน้านี้พลังของเขานั้นมีไม่มากพอแต่ตอนนี้ได้ครอบครองหุบเขาเก้าเทวาและตอนนี้เขาสามารถไปยังอีกสี่ มหาทวีปที่เหลือได้ด้วยพลังของเขาเอง นี่ทำให้เขาเบาใจขึ้นยิ่งนัก นี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วเราจะกลับกันได้หรือยัง ทันทีที่พวกนางออกจากหุบเหวอี้ลู่หยานก็กล่าวกับคนอื่นๆ เจ้าอ้วนน้อยไม่ไกลจากพวกนางและกำลังตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ ถึงเวลาต้องกลับแล้วเราออกไปก่อนดีกว่าคงไม่ดีแน่ถ้าต้องติดอยู่ภายในนี้ อีเย่เจี้ยนเกอกล่าวด้วยรอยยิ้ม เอาละเราออกไปกันเถอะ ใครจะรู้กันชิงสุยอาจจะออกไปแล้วก็ได้ อี้เหอยิ้มและกล่าวขึ้นเมื่อนางเห็นว่าทางออกนั้นอยู่ไม่ไกลมากนักอาจจะไม่คาดคิดว่าเขาจะต้องรอจนถึงนาทีสุดท้ายก่อนที่จะออกมา ข้าว่าเขายังอยู่ในนี้แหละ ปี้ชิงกล่าวขณะที่นางส่ายศีรษะเมื่อเราออกจากเขาลูกนี้ไปเอาจะออกไปกันทันทีแต่ไม่จำเป็นต้องรีบมากนักเพราะเรายังมีเวลาเหวินเหรินอูซวงกล่าวขณะที่นางเดินไปข้างๆหลวนหลวนทันทีที่พวกนางออกมาจากหุบเขาก็ได้เห็นพื้นราบอันกว้างใหญ่สายลมเบาๆเข้าปะทะหน้าของพวกนางแต่พวกนางก็ยังคงตกตะลึงโดยเฉพาะอีเย่เจี้ยนเกอร์และหลวนหลวนมีคนประมาณ10อยู่ไม่ไกล นอกจากนี้เสื้อผ้าของพวกเขามีสัญลักษณ์ของราชสีห์อยู่สันเขาราชันราชสีห์ แม้ว่าอีเย่เจี้ยนเกอร์จะไม่เคยลืมพวกเขาแต่เมื่อพวกเขามาปรากฏตัวต่อหน้านางอย่างกระทันหันเช่นนี้นางกลับรู้สึกกังวลเล็กน้อยหากนี่เป็นเมื่อก่อนนางคงรู้สึกกลัวอย่างยิ่งแต่ตอนนี้มันเป็นความกังวลมากกว่า ดูเหมือนว่าเธอยังไม่ได้เตรียมตัวอย่างเต็มที่สำหรับวันนี้เพราะหญิงสาวที่งดงามอย่างยิ่งปรากฏตัวขึ้นมาและพวกนางยังไม่ได้สวมผ้าปิดหน้าเอาไว้พวกนางจึงถูกคนของสันเขาราชันราชสีห์จับจ้องมาทันทีกว่า 80% ของคนพวกนั้นต่างเป็นชายชราคนที่เหลือก็ต่างเป็นชายวัยกลางคนด้วยเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ดูเหมือนพวกเขาจะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสำคัญของสันเขาราชันราชสีห์ข้าจะยังไม่ออกไปอย่ามองไปที่พวกเขาอย่าคุยกัน อีเยเจียนเกอร์กล่าวเบาๆคนอื่นๆเปลี่ยนเส้นทางและกลับไปยังเส้นทางเดิมโดยไม่พูดอะไรเลยรอก่อน แม่นางโปรดหยุดก่อนทันใดนั้นชายวัยกลางคนร่างสูงและสง่างามจากสันเขาราชันราชสีห์ก็ยืนและกล่าวขึ้นชุดสีทองที่เขาสวมใส่ทำให้เขาดูสง่างามยิ่งนักในด้านรูปลักษณ์ภายนอกเขาก็ดูหล่อเหลา แต่เพราะจมูกที่ดูงงุ้มของเขาทำให้เขาดูเหี้ยมโหดมากยิ่งขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ